ราคาสูงขนาดนี้นะครับแล้วก็โอ้โหตารางเมตรหนึ่งเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับรุ่นพรีเมียมแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยสำหรับรุ่น Perf เนี่ย สอบถามกันเข้ามามากว่าขายใครใครเป็นกลุ่มลูกค้าของ Majestec ก็วันนี้คลิปนี้ก็จะมาบอกว่าหลักๆเลยกลุ่มที่หนึ่งเลยกลุ่มกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเยอะนะครับคือให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยเนี่ยพร้อมๆกับเรื่องของความสวยงามหรือการตกแต่งภายในเพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เตรียมแปลนบ้านมาแล้วก็มาคุยกับเราอย่างชัดเจนว่าจะต้องเผื่อผนัง อย่างไรเพื่อจะติดตั้ง Majestec เพราะว่าเขาให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆไม่แพ้เรื่องของงานตกแต่งซึ่งกลุ่มนี้ก็ ถามว่าเยอะไหมเป็นสัดส่วนที่เยอะไหมก็เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่วางแผนมาดีอยู่แล้วว่าจะติดตั้ง Majestec นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านที่ปลูกเองหรือว่าสร้างเองนะครับหรือว่าเป็นการสร้างผ่านผู้รับเหมา กลุ่มนี้ก็จะให้ทางแบบบ้านต่างๆมาให้ทางเราเนี่ยประเมินแล้วก็ดูในเรื่องของเราคงราคาให้ กลุ่มที่สองต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่เจอเข้ากับตัวเองเจออะไรก็คือเจอผู้บุกรุกที่สามารถบุกเข้าไปในบ้านได้ แล้วคราวนี้ก็เริ่มมามองหาแล้วว่าจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง Majestec ก็เข้าไปตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่าชีวิตคนในบ้านอ่ะมันไม่มีถูกไม่มีแพงนะครับ เรามองว่าเอ๊ะแต่งบ้านสวยอย่างเดียวแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยเนี่ยพอมันเข้ามาได้เนี่ยผมว่าทรัพย์สินบางอย่างบางชิ้นในบ้านเราเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า Majestec ด้วยซ้ำไปซึ่งอันเนี้ยผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยแล้วก็อย่างสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายเนี่ยที่เราเจอบ่อยๆเลยนะครับก็คือว่าติดตั้งเหล็กดัดไปครับ แล้วมันยังเข้าไปได้อันนี้มีเคสหนึ่งเลยนะครับเป็นทาวน์โฮมซึ่ง ลูกค้าติด Majestec ของเราไว้หลังบ้านนะครับและอีกหลังข้างๆทาวน์โฮมมันจะมีลักษณะที่ติดกันเนาะ หลังข้างๆเนี่ยไม่ได้ติดโจรเนี่ยมันเข้าหลังบ้านลูกค้าเราก่อนนะครับพยายามจะเปิด Majestec ประตูบานเปิดเดียวนะครับแต่ว่ามันเปิดไม่ออกพอมันเปิดไม่ออกเนี่ยมันข้ามไปบ้านข้างๆซึ่งมีเหล็กดัดนะครับเป็นประตูบานเปิดเหล็กดัดแล้วมันก็สามารถล้วงมือเข้าไปเปิดแล้วก็เข้าไปขโมยของในบ้านข้างๆได้จนทำให้บ้านข้างๆเนี่ยต้องมาหาบ้านลูกค้าเราว่าติดตั้งอะไรทำไมมันถึงไม่สามารถจะเข้าไปได้ที่ผมเรียนคลิปนี้อยากจะบอกว่าความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญแรกๆในการที่จะสร้างบ้านเลยนะครับเราควรจะให้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องมานั่งคุยกันว่าจะต้องใช้อะไรผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องมาใช้ Majestec นะครับแต่อยากให้ทำการบ้านให้รอบด้านเพราะว่าบ้านต้องอยู่อาศัยกับเราหลายสิบปีแล้วก็อย่างที่บอก Majestec ถ้าลูกค้ามองเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องเรียนว่าอาจจะสูงแต่ว่าตอนนี้มันก็มี Perf Series ที่มารองรับตารางเมตรหนึ่งก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็สวยงามปลอดภัยผ่าน test ทุกอย่างเหมือนตัว Premium Series นะครับแล้วก็มีระบบล็อกที่เป็นสามจุดเหมือนกับตัว Premium Series ทุกประการ ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามองหาความปลอดภัยที่ไม่อยากใช้เหล็กดัด แล้วอยากให้บ้านสวยเหมือนเดิมเนี่ยผมว่า Majestec มุ้งลวดนิรภัยตอนนี้น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้มากที่สุด และที่สำคัญนะครับ Majestec ตอนนี้เราเป็นรายเดียวจริงๆนะครับที่ผ่านการทดสอบนิรภัยสากลที่ทั่วโลกยอมรับก็คือ เอ เอส ห้าศูนย์สี่หนึ่ง จากประเทศออสเตรเลีย ก็คือการผ่านในระบบที่จะเคลมว่า Security ได้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการนี้ทั้งหมด เราไม่ตึงตั้ง test กันในคลิปแบบโอ้เอานู่นเอานู่นมาตี เพราะจริงๆโจรเวลามันมา มันไม่ให้ลูกค้ารู้ตัวหรอกครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากนะครับว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักว่ามุ้งลวดนิรภัยคืออะไรนะครับ แวะมาชมได้ที่โชว์รูมของ Majestec เราอยู่ที่โครงการ The Patio พัฒนาการ หกสิบ นะครับ เราก็จะมีให้เห็นทั้งตัว Premium Series นะครับ ก็อาจจะทุกโมเดลเลยนะครับที่เห็นอยู่ แล้วก็จะมีตัว Perf Series ให้เห็นเปรียบเทียบกันเลยว่าอยากได้แบบไหน ก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ เรากังวลมากเพราะว่าตอนนี้มันมีของที่ทำลักษณะเป็นมุ้งลวดนิรภัย แต่ว่าไม่ใช่มุ้งลวดนิรภัยเนี่ย อันนี้ผมเป็นห่วงเพราะว่าลูกค้าหลายคนต้องไปเสียเงินหลายครั้งนะครับ แล้วก็มันมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยลูกค้าจะมองประเด็นเรื่องราคาถูกกว่าอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมองด้วยว่าถูกกว่าแล้วตอบโจทย์ด้านคุณภาพ ด้านการใช้งานด้านความปลอดภัยจริงหรือไม่ อันนี้ฝากด้วยนะครับ แวะมาได้นะครับ โชว์รูมของเรา สวัสดีครับ